ต้องโค้กสิ <laughs> พบกับวิศวะนะครับ เข้าครัววันนี้มีเมนูมา ให้ชมกันนะครับ เป็นเมนูข้าวผัดนะครับข้าวผัดแบบ เป็นเมนูใหม่ๆนะครับเขา เขาเรียกข้าวผัดโค้กนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันดูนะครับ ว่าเป็นไง ก็ถ้าทำได้ก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ อร่อยดี ซอยต้นหอมนะครับ ต้นหอม ไอ้เจ้าต้นหอมนี่เป็นตัวชูโรงนะครับ ของเมนูนี้นะครับ เป็นตัว แต่ง ให้ข้าวมีสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ ส่วนพระเอกตัวจริงครับนี่พระเอกนะครับนี่ครับ ส่วนเมนูนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าเป็น เป็นดูจากคลิปจีนเข้ามาครับ คลิปเป็นหลายๆล้านวิว ก็เลยลองเอามาทดลองทำดูว่าจะ รสชาติออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เลย มาทำให้ท่านผู้ชม ชมกันดูนะครับ ใช้ได้ครับก็ใช้ได้อยู่ ทานได้นะครับ ไม่ใช่ทานไม่ได้ อร่อยอยู่นะครับ คล้ายๆผัดซีอิ๊วแหละครับ ลองไปทำดูได้เลย แต่โค้กเวลาจะใส่ต้องระวังนะครับ อย่าไปใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นข้าวต้มนะครับ มันแฉะนะครับ ไม่ได้ เราค่อยๆใส่นะควรระวังนะครับ น้ำตาลไม่ต้องนะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่ ใส่นิดๆแค่นี้แหละ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีข้าวนะครับ ข้าว ข้าวสวยนะครับ ไปแช่เย็นไว้นะครับ แช่เย็นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผัด ถ้าข้าวไม่แช่เย็นผัดแล้วมันจะติดกระทะนะครับ เอ้ยไม่ใช่ติดกระทะครับ มันจะแฉะนะครับ ข้าวมันจะแฉะ แล้วก็มีไข่นะครับ ไข่ต้นหอมนะครับ ต้นหอม ต้นหอมซอยนะครับ มีโค้กนะครับ โค้ก โค้กนะครับ โค้ก โคคาโคล่านะครับ นี่ นี่โคคาโคล่าหรือโค้กนะครับ พวกเดียวกัน ผมจะไปทำข้าวผัดนะครับ เป็นข้าวผัดโค้กนะครับ วันนี้ก็ไปชมกันแล้วกันว่าผัดยังไงนะครับ วิธีการทำ ทำยังไงนะครับ ก็ไปชมกันได้ กุย สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดนะครับข้าวผัดวันนี้มีนี่ครับ โคคาโคล่าโค้กครับ ก็จะมาทำข้าวผัดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ว่าผมจะผัดยังไงนะครับ ใครผัดใครเคยทำบ้างครับข้าวผัดโค้กนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ ไปครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ ไข่ โค้กครับโค้ก โค้กนะครับโค้กโค้กโค้กใส่ลงไปเลย น้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย ซอสหอยนะครับซอสหอยนางรม ครับซีอิ๊วขาวเล็กน้อย มานี้ ข้าวครับใส่เลยข้าว วิธีการผัดก็ดูไปตาม คลิปที่ผมทำนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะครับเพียงแต่ว่าเร่งวิดีโอนิดหน่อยนะครับเพราะไม่งั้นจะยาวเกินไป ก็เลย เร่งไปนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ครับเร่งไฟให้แรงหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะติดกระทะนะครับ หรือถ้าใครมีกระทะเชฟรอนก็ใช้กระทะเชฟรอนไปได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีกระทะเทฟลอนนะครับไม่มีตังค์ซื้อก็เลย ทำกระทะเหล็กนะครับ <laughs> ทำ YouTube นานครับไม่มีตังค์ซื้อกระทะแล้ว กินกระทะเหล็กเป็นไปก็แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผัดไฟแรงๆครับให้ข้าวมันแห้งสักหน่อยครับไม่นั้นแฉะนะครับเพราะว่า อย่าลืมว่าข้าวผัดนี่ใส่น้ำเยอะไม่ได้เลยครับมันก็จะออกมาประมาณ จะจัดว่าข้าวผัดซีอิ๊วเลยมันก็ไม่ใช่นะครับผมจะมันจะเปียกกว่านิดนึงครับเพราะนั้นถ้าเราใช้ข้าวแฉะนี่ไม่ได้ครับต้องใช้ข้าวแข็งนะครับมาผัด จะไปใช้ ข้าวหอมมะลิอะไรไม่ได้นะครับแฉะนะครับ กินแล้วมันจะเอียนนะครับเวลาทานไปมันจะเอียนนะครับ ขอน้ำมันด้วยอะไรด้วยก็ต้องพยายามเบาๆหน่อยอย่าอย่าใส่น้ำมันให้เยอะเกินไปนะครับ แล้วก็มันผัดยากนะครับผัดยากนิดนึงเพราะว่ามันน้ำด้วยน้ำด้วยอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะผัดยากหน่อย แต่ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนก็จะโอเคหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับน้ำแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับขาดเค็มขัด หวานอะไรก็เติมเติมเอานะครับหวานไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับเพราะโค้กมันหวานอยู่แล้วนะครับ ก็ออกมาหน้าตาก็ ประมาณนี้ครับเสร็จ ก็ไปลองทำกันดูนะครับใส่ต้นหอมโรยลงไปสักหน่อยนะครับก็เพิ่มสีสันนะครับ เป็นเมนูฮิตในในอินเทอร์เน็ตเขานะครับเขาผัดผัดก็เลยมาทำให้ดูครับทดลองทำดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับก็ลองไป ชมกันได้นะครับทำดูกันลองดูลองดูลองดู เสร็จแล้วก็มาตักใส่จานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เวลาปรุงรสอะไรก็พยายามใส่ซีอิ๊วบ้างนะครับไม่งั้นก็จะหวานเกินไปนะครับแต่นี่ผมทำไม่หวานนะครับผมใส่โค้กไม่เยอะครับใส่เยอะไม่ได้แฉะนะครับ ก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ เมนูยอดฮิต เสร็จแล้วครับข้าวผัดโค้ก ข้าวผัดโค้กนะครับข้าวผัดโค้กเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆผัดซีอิ๊วนะครับผัดซีอิ๊วคล้ายๆกัน คล้ายๆข้าวผัดซีอิ๊วนะครับ ต้องโค้กสิ <laughs>